คลิปนี้มาทำขนมปังไส้กล้วยขนมทานเล่นทำง่ายๆได้ที่บ้านกันนะคะ ทอดออกมาสีเหลืองๆไส้กล้วยหวานๆรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีกล้วยหอมลูกใหญ่ๆหนึ่งลูก ขนมปังแซนด์วิชหกแผ่น ไข่ไก่ใช้เฉพาะไข่แดงสองฟอง นำกล้วยหอมมาปอกเปลือกจากนั้นก็นำไปหั่นให้เป็นแว่นๆ ให้ชิ้นหนาประมาณนี้นะคะ อย่าให้หนาเกินไปเดี๋ยวจะห่อยาก กล้วยหอมที่เลือกใช้ก็ให้สุกจัดๆ หรือว่าให้งอมๆจะได้มีรสหวาน ตัดขอบขนมปังแซนด์วิช แล้วก็คลึงให้เป็นแผ่นบางๆ เสร็จแล้วก็นำกล้วยมาวาง ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นบางๆ ก็วางสองชิ้นได้ค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นเดียวก็พอนะคะ ทาไข่ที่ขอบแล้วพับแผ่นขนมปังมาประกบกัน แล้วบีบตรงขอบให้แน่น จะสร้างลายด้วยส้อมกดลงไปแรงๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะตัดแผ่นขนมปังให้เป็นรูปทรงกลม รีดให้แบนแล้วก็วางด้วยไส้กล้วย ทาไข่ที่ขอบแล้วพับลงมาประกบกัน กดขอบให้แน่นแล้วก็สร้างลายด้วยส้อม ก็จะได้ขนมปังทั้งทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ครึ่งวงกลม ก่อนจะนำไปทอดเพิ่มสีสันด้วยการทาด้วยไข่แดง ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ อย่าทาให้หนาเกินไปเพราะว่าเปลืองค่ะ แล้วนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลาง เทว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยังก็นำไม้เสียบลูกชิ้นจุ่มลงไปในน้ำมัน เกิดฟองอากาศแบบนี้ก็น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว จากนั้นก็นำขนมปังลงไปทอดเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ เพราะว่าไข่แดงจะเกรียมซะก่อน ทอดด้วยไฟกลางใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไส้กล้วยด้านในแล้วก็ชิมรสชาติกันดูค่ะ ไส้กล้วยหวานๆฉ่ำๆเคี้ยวกับเนื้อขนมปังนี่เข้ากันมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ เด็กๆน่าจะชอบ ก็อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานชิ้นเดียวหรือว่าสองชิ้นไม่น่าจะพอค่ะ